สวัสดีครับ จิมมี่ เอมี่นะ อันนี้เป็นหลวงพ่อสุนทรนะครับ ปลุกเสกเมื่อ ต้นเดือนเนาะกลางเดือน 14 มีนาเนาะเป็นเหรียญหมื่นยันต์บล็อกเดียวกับหลวงพ่อพัดนะครับ อันนี้ เป็นเนื้อสางวัดสัตว์นะ อันนี้ยกลังเปิดยกลัง เพิ่งไปปิดมาได้หนึ่งเหรียญเลขโค้ด66สวยนะ เพราะว่าเป็นรายการเดียวกับหลวงพ่อพัดนะครับ เป็นบล็อกเดียวกับหลวงพ่อพัดแต่เป็นหลวงพ่อสุนทร นี่คือเนื้อ 3K สวยนะ เพิ่งไปปิดมาได้ ผมจองไว้เหรียญหนึ่ง ได้เหรียญได้ธงชาติเหรียญหนึ่งสตินเหรียญสะสมสะสมหลวงพ่อสุนทร สร้าง น้อยนะครับ เก็บรุ่นแรกๆเก็บก่อน เพราะว่ายังราคาไม่แรงนะ หลวงพ่อสุนทร ยังราคา บางเบานะครับรุ่นแรกๆเก็บได้รีบเก็บนะจ๊ะ ขอบคุณนะครับ ฝากกดติดตาม จิมมี่ เอมี่ช่อง YouTube ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ